สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้มารีวิวรถไถรุ่น L4708SP นะครับ คันนี้รถพื้นฐานก็สภาพเดิมๆนะครับ ฝากระโปรงสีเดิม สติกเกอร์ต่างๆก็ครบถ้วนนะครับ สีตัวพวกนี้ก็จะเป็นสีเดิมนะครับ ท่อนคลัตช์มี ตัดท่อนเปลี่ยนคลัตช์มาแล้ว เครื่องเดิมนะครับ สีเดิม คานหน้ามีเปลี่ยนซีล ยางหน้าเป็นยางใหม่นะครับ ยางหลังเป็นยางติดรถมานะครับ ไทลอน ความสูงของดอกใช้ได้ แต่ว่าขอบมีบิ่นนะครับ ซุ้มล้อซ้ายขวามีเก็บสี ด้านท้าย ก็จะมีเก็บสีเทาบางๆนะครับ ซีลล้อซ้ายขวาก็จะมีเปลี่ยน ห้องโดยสารอีกด้านหนึ่งชุด control ก็ ไม่มีรอยดัดแปลงนะครับ อยู่ในสภาพ เดิมๆ เครื่องเดิม mark โรงงานอยู่ครบ มีเก็บสีตรงใบดันนะครับ คานหน้าก็มีเปลี่ยนลูกหมากไปแล้ว คันนี้มีอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ใบดันแล้วก็ผานบุกเบิก ราคา 389,000 บาท อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ เครื่องยนต์ติดง่าย เครื่องดีครับ ระบบไฮดรอลิกหน้าหลังปกตินะครับ เกียร์ ระบบเกียร์ shuttle 8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลัง ก็ทำงานปกติทุกเกียร์นะครับ ท้ายไม่ห่อนะครับ น้ำหนักพวงมาลัยหมุนซ้ายหมุนขวา น้ำหนักปกติไม่หนักครับ น้ำหนักคลัตช์เบรกปกติ ก็ถือว่าเอาได้นะครับในระดับของ L47 นะครับ เพราะด้วยอายุของ L47 ก็ มาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ก็ยังถือว่า ใช้ได้แล้วก็ ยังนิยมหากันอยู่นะครับสำหรับรุ่นนี้ รถน้อยนะครับรถไถ รถใหม่ L50 เดี๋ยวนี้ก็ รถใหม่ค่อนข้างน้อยนะครับ คนก็หามือสองก็หา L47 แต่ก็ต้องยอมรับนะครับด้วยอายุการทำงานของมัน มีเรื่องเป็นเรื่องปกตินะครับ รั่วซึมอะไรเงี้ยก็มีเป็นเรื่องปกติขอให้รถอยู่ใน ระบบที่ถือว่าสมบูรณ์ ถ้าสนใจก็เบอร์โทรนะครับ 063-453-9224 หรือ 099-494-5351 ขอบคุณครับ